Early morning love, she get it good from she rise. Me put it on so good I make she shake all she ties. Smile upon her face, me know she pleased with this eyes. Come in around to make them gyal a roll all them eyes.
Follow up 1ครบ 1 ปีหลังจากทำยกคิ้วดึงหน้าดึงคอ หมอเป็ดค่ะ
ปัญหาก่อนทำของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
คือริ้วรอยเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ ในวัย 62 ค่ะ ตาตก ตีนกาหน้าผากเป็นรอยย่นแล้วก็โดยเฉพาะเหนียงนะคะ มันหย่อนคล้อยอะจะออกไปข้างนอกอะพอส่องกระจกแล้วมีความรู้สึกว่าเว้ยทำไมมันเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ย
อา
ทำขึ้นมาแล้วก็ happy ขึ้นเยอะเลยค่ะ คือหน้ามันเรียวลงค่ะแต่งหน้าแต่งอะไรเดี๋ยวนี้ 15 นาทีจบ ฉบับเดียวจบก็มีเพื่อนแนะนำมาแล้วบอกว่ามาที่เดียวจบเลยไปหลายที่มากเลย แต่มาที่เนี่ย2 วันตัดสินใจเลยอะค่ะเอาเลย
เอาเลย เลิศมาก
มั่นใจ ค่ะคุณหมอเป็ดนี่น่ารักมาก แล้วก็ให้คำปรึกษาใจดีมากๆ ชอบมากเลยค่ะ
ลูกค้า happy แบบ 100% นะคะ
ใช่ 100%ชอบคุณหมอเป็ดมากด้วยค่ะ
Early morning love, she get it good from she rise. Me put it on so good I make she shake all she ties. Smile upon her face, me know she pleased with this eyes. Come in around to make them gyal a roll all them eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go.